สวัสดีครับ อ่า วันนี้จะพามาชมนะครับ เหรียญปี สองห้าหนึ่งเก้า นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ศุขนะครับ หลวงปู่ศุขปีหนึ่งเก้านะครับ หลังกรมหลวงชุมพรนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญนิยมนะครับ พิธีเดียวกันกับ สองห้าหนึ่งเก้า หลังยันนะครับ เหรียญนี้ ซึ่งความพิเศษของเขาจะคือข้างหลังเป็นรูปของลูกศิษย์นะครับ คือกรมหลวงชุมพรนะครับ เหรียญนี้ใครมีนะครับ สามารถส่งมาหาผมได้นะครับ ผมรับเช่านะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ชมนะครับ ข้อแตกต่างของเหรียญกรมหลวงกับหลังยันธรรมดานะครับ อ่า จะ จะมาดูช่วงนี้นะครับ อ่า เห็นไหมครับ ตรงฐานเขาจะมี อ่า เขาจะติดกับธงนี้เลยครับ อ่า แต่ถ้าเป็นเหรียญหลังยันนะครับ เขาจะไม่มีเนื้อเกินช่วงนี้นะครับ นี่นะครับ สภาพสวยนะครับ หลังกรมหลวงชุมพรนะครับ พุทธคุณนะครับ ได้หลวงปู่โต๊ะ ได้หลวงพ่อกวยร่วมเสกด้วยนะครับ เหรียญนี้ พิธีดีนะครับ ขอบคุณมากครับ